ในวิดีโอนี้จะเป็นการแนะนำ Flask Framework ว่ามันคืออะไร เหมาะกับ project แบบไหน ต่อไปก็จะเป็นการสอนการติดตั้งของ Python เวอร์ชันล่าสุดค่ะ ลงบนคอมพิวเตอร์ของเรา และสุดท้ายจะเป็นการติดตั้ง Flask Framework ค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ Flask คืออะไร Flask คือ Microweb Framework มันก็คือเอาไว้ใช้สำหรับพัฒนาเว็บค่ะ โดยเฉพาะเว็บขนาดเล็ก แล้วโครงสร้างของเว็บมันก็จะไม่ซับซ้อนค่ะ แล้วก็ใช้คำสั่งไม่กี่คำสั่งก็สามารถทำให้มันทำงานได้แล้ว แล้วก็มันก็ไม่ต้องการ library ที่มากมายถ้าเทียบกับ framework ของเจ้าอื่นๆค่ะ แล้วไอ้ framework นี้ก็จะใช้ภาษา Python ในการพัฒนาค่ะ และมันยังสามารถมันรองรับ WSGI WSGI ก็คือมันย่อมาจาก Web Server Gateway Interface ค่ะ ซึ่งมันทำหน้าที่รับ argument จากผู้ใช้นะคะ แล้วก็ส่งไปเป็น request ให้กับเซิร์ฟเวอร์ของเราค่ะ ซึ่งเซิร์ฟเวอร์ของเราตอนที่ทดลองตอนที่ลองทำลอง run ดูก็จะเป็นเครื่องเราเนี่ยแหละค่ะ เป็น localhost ก็ไปต่อกันเลยค่ะ แล้ว Flask Framework เหมาะกับ project แบบไหนล่ะ ก็อย่างแรกที่ได้พูดกล่าวไปข้างต้นนะคะ มันเหมาะสำหรับเว็บที่มีขนาดเล็กค่ะ แต่ถ้าถามว่ามันสามารถทำเว็บขนาดใหญ่ได้ไหม มันก็สามารถทำได้ค่ะ แต่ว่ามันอาจจะไม่เหมาะกับการที่ทำงานเป็นทีมค่ะ เพราะว่ามันจำเป็นที่จะต้องมีข้อกำหนดในการเขียนโค้ดค่ะ แล้วก็อย่างที่2ข้อ 2 ก็คือมันเหมาะที่สำหรับเอาไปใช้ทำ API ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็มาถึง part ดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้ง Python นะคะในการดาวน์โหลดนะคะให้เข้า www.python.org ค่ะ พอเข้าเสร็จปุ๊บก็เอาเมาส์ชี้ไปตรงที่เมนูดาวน์โหลด แล้วก็ อันนี้ดาวน์โหลดแล้วแต่ระบบปฏิบัติการของคุณเลยนะคะ อันนี้ของดิฉันจะเป็นWindows ค่ะ แล้วก็โหลดเวอร์ชันล่าสุดเลย 3.3.10.1 ก็กดไปค่ะ พอกดเสร็จแล้วปุ๊บมันจะขึ้น progress bar เพื่อทำการโหลดแถวๆนี้ค่ะ ซึ่งดิฉันโหลดแล้วก็ติดตั้งไว้แล้วค่ะ ในการอาจจะให้คลิก execute ให้ดูอีกทีคร่าวๆนะคะ ค่ะคือพอเราคลิก execute มาอย่างนี้ปุ๊บ แล้วเราก็กดยอมรับข้อตกลงต่างๆไป แล้วก็ directory เราจะเลือก อันไหนก็ได้ค่ะ แต่ของดิฉันคือไม่ได้เปลี่ยนอะไร ก็กด next ไปเรื่อยๆ กด next ระหว่างที่กด next ไปค่ะ มันจะมี ให้ติ๊กแถวๆนี้ค่ะ เป็น 2 ช่อง ติ๊ก add path for Python ประมาณจำข้อความไม่ค่อยได้แต่ว่า มันจะประมาณ add path ค่ะ ก็กดติ๊กไปด้วยค่ะ เราจะได้ไม่ต้องมานั่ง set path เอง แล้วก็จากนั้น รอให้มันโหลดเสร็จค่ะ แล้วก็พอโหลดเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็ลองมาเช็คก่อนเลยว่า มันหา Python เราเจอไหม โดย พิมพ์ Python แล้วก็เว้นวรรค ขีดสองขีด เวอร์ชัน ปุ๊บ แล้วมันก็จะขึ้นPython ตามเวอร์ชันที่เราได้โหลดมาเลยค่ะ 3.10.1 แล้วก็ส่วนใครที่ ขึ้นว่า มันหาไม่เจอนะคะ ก็ ให้ไปดูที่ System Environment ค่ะ System Environment Variable ก็กดไปที่ Environment Variable ค่ะ แล้วก็ไปดูตรง path ตรง System นะคะ คำว่า path อยู่ ตรงนี้ค่ะ ก็ในการ set path นะคะ คือ ดิฉันไม่ได้เปลี่ยน path ที่มันให้มาตอนดาวน์โหลด คือดิฉันก็กด next next แล้วก็ติ๊ก add path มันก็จะ add path ให้แบบนี้ค่ะ ส่วนใครที่แบบว่าลืมติ๊กนะคะ ก็ เข้าไปตรงโฟลเดอร์ drive C แล้วก็ user ของดิฉันจะเป็น user นี้นะคะ แล้วก็ตามด้วย ลืมบอกไปอย่างหนึ่ง ในการบางทีโฟลเดอร์บางโฟลเดอร์มันจะปิดไม่ให้เรา มองเห็นได้ค่ะ เราต้องไปเปิดก่อน นั่นก็คือ กดติ๊กตรงนี้นะคะ ติ๊กตรง hidden item ค่ะ กดติ๊กไปแล้วเราก็จะมองเห็นโฟลเดอร์หรือไฟล์ที่มันซ่อนอยู่ได้ค่ะ ก็กลับมาตรง path เราใหม่ ไปที่ App Data แล้วต่อมาที่ Local แล้วก็โปรแกรมค่ะ ปุ๊บ พอเข้าถึงโปรแกรมปุ๊บก็จะเห็นโฟลเดอร์ Python ก็คลิกเข้าไป อันนี้ค่ะของดิฉันจะมี 2 เวอร์ชันนะคะ คือ 3.9 กับ 3.10 ข้อของที่ติดตั้งให้ดูก็จะเป็น 3.10 ค่ะ ก็คลิกเข้าไป อันนี้จะเป็นinterpreter นะคะ ในตรงตัวนี้ แล้วเราก็ก๊อป path ไปค่ะ ก๊อป path ปุ๊บ แล้วก็ในการใส่นะคะ ก็เรากด new ค่ะ แล้วก็วาง จากนั้นก็กดโอเคค่ะ แต่ดิฉันใส่ไปแล้วก็ จะ กดยกเลิกไปก่อน ก็คือตอนใส่ปุ๊บกดโอเคนะคะ แล้วก็มาใส่อีก path หนึ่งค่ะ อันนี้เป็น path สำหรับ interpreter นะคะ อันนี้จะเป็น path สำหรับ pip ค่ะ เอาไว้ติดตั้ง library หรือ framework ค่ะ เข้าไปตรงสคริปต์นะคะ โฟลเดอร์สคริปต์ตรงนี้ แล้วก็ จะเห็นว่ามันก็มี pip.exe อยู่ค่ะ แล้วก็เราก็ copy path ไปเลย แล้วก็เปิด path อีกทีนึง แล้วก็กด new ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วก็วาง แล้วก็กดโอเคค่ะ แล้วก็พอออกมาจากหน้านี้เสร็จปุ๊บ แล้วก็ เพื่อความปลอดภัยเราก็อาจจะไป add ที่ ตรง user variable ตรงนี้ก็ได้ค่ะ ในการ add นะคะ เราสามารถดันมันขึ้นไปข้างบนได้ค่ะ โดยกด move up หรือดันลงก็ move down อย่างนี้ค่ะ move up มันก็จะโดดขึ้นไปนิดหนึ่ง แล้วก็ move down แล้วพอเสร็จตั้งค่าอะไรเสร็จแล้วเราก็กดโอเคค่ะ แล้วก็กด โอเคอีกทีตรง System Property ค่ะ ค่ะ ต่อไปจะเป็นการเช็คนะคะว่า อันนี้ก็เช็ค สมมติว่าเราตั้ง path อะไรเสร็จแล้วเราก็มาเช็คเหมือนเดิมค่ะ อันนี้ก็โอเคมันหา Python Interpreter เจอแล้ว ค่ะ หลังจากที่เราได้ทดสอบแล้วว่า Python Interpreter มันสามารถเรียกใช้งานได้แล้ว ต่อไปเราก็จะมา ลองเรียกใช้คำสั่ง pip ดูนะคะ <laughs> เมื่อกี้นี้เกิดบั๊กอะไรบางอย่าง แต่ว่าก็สามารถ pip ได้แล้วค่ะ พอ pip เสร็จปุ๊บ มันก็จะขึ้น command อะไรมากมายตรงนี้ค่ะ ส่วนที่เราใช้ในการติดตั้ง Flask Framework นะคะ เราจะใช้ command install ค่ะ แล้วก็ตามด้วย package ซึ่งเราจะติดตั้ง Flask กันค่ะ ก็เคลียร์สักหน่อย จากนั้น pip เว้นวรรค install แล้วก็ Flask แล้วกด enter ค่ะ แล้วมันก็จะทำการโหลดนะคะ collecting แล้วก็รอสักครู่ค่ะ Successfully ค่ะ successfully install Jinja blah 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 แล้วก็มาเช็คนะคะว่ามันมีอยู่จริงหรือไม่ ก็เช็คด้วยคำสั่ง pip list ค่ะ แล้วก็พิมพ์ pip วรรค list แล้วก็ตามด้วยกด enter ค่ะ ก็จะเห็นว่าทั้ง Flask อะไรก็มีแล้วก็ Jinja มันติดมากับตอนที่เราติดตั้ง Flask ให้เลยค่ะ ก็จะจบแล้วค่ะในคลิปนี้ทั้งการแนะนำว่าการแนะนำแล้วก็การติดตั้งค่ะ ในวิดีโอนี้ก็ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ